สวัสดีจ้า วันนี้คุณยายนะคะ มาขอบพระคุณนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ คุณยายก็มาทานของหวานนะคะ ของหวานคะแนนคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ก็ฝากขอบพระคุณคุณแม่ที่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เติมคะแนนช่วยคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆก่อนนอนนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะนำพาให้คุณแม่ท่านและครอบครัวของท่านนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ขอสาธุสาธุนะคะ กราบขอบพระคุณในความเมตตามากๆเลยนะคะ คุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ไม่ได้แต่ทานผลไม้อย่างเดียวนะคะ คุณยายยังได้ทานหญ้าทานต้นสับปะรดนะคะ เป็นคะแนนที่แม่แม่พ่อพ่อท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ช่วยป้อนผลไม้หวานๆให้กับคุณยายนะคะ คุณยายก็เจ็บสะสมนะคะ ได้คะแนนไปซื้อต้นสับปะรดนะคะ ก็ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ทั้งช่วยให้พวกเราตายายนะคะ ได้ค่าน้ำมันไปตัดหญ้านะคะ เลี้ยงช้างชราทั้งสองเชือกนะคะ ก็ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านทำกิจการงานใดนะคะ ก็ขอให้รุ่งรุ่งเรืองเรืองๆนะคะ ยายขอสาธุสาธุนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับคุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ คุณยายได้ทานนะคะ มีรูปร่างอ้วนท้วนนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ให้คุณยายทานต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า